ถ่ายถ่ายรูปปะเนี่ย
ถ่ายหมดอะผมอัดตลอดอะ
พี่กุ้งนั่งตรงไหน
เดี๋ยวไปเอาสีชมพูมาหวดอีก
อันนี้เหรอ นี่เป็นน้ำดันด้วย
เขาบอกว่าอย่าไปเมืองจากห่วงนะ จะลงช้าๆหน่อยตรงนี้ไม่มีอะไร
หันหลังเลยเหรอหันหลังก็ไม่น่ากลัวเด็
จริงเหรอวะ
มันไม่เห็นอะไรอ่ะ
จริงเหรอวะ
เออ
เดี๋ยวก็เห็นแล้วเนี่ย
หันหน้าสู้มัน หลังแก เมื่อกี้หันหลังลงไม่เท่าไหร่ ลงเวลาใจเย็น
เนี่ยดูดิก็กระโดดเลยเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่ ได้นี้ได้เหรอ เอาแล้วเอาแล้วหน้าลงมาถึงก็ตื่นเต้นหน่อยเห็นเหตุการณ์กุ้งเอาเลยกุ้งไอ้กุ้งไอ้กุ้งพูดแล้วมึง ยังเรียงอีก ต้องรอครบก่อนแล้ววางสีส้มอีก พี่พี่หมุนหมุนเพิ่มมึนเลย
ขอบคุณครับ
สีเหลืองไหนวะ
สีเหลืองขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง
ไม่ใช่ก็อันเดียวกันไม่เหรอสีเหลืองอ่ะ
อันเดียวกันแต่มันต้องขึ้นอีกทางหนึ่งเหรอ
เฮ้ยอันเดียวกันนี่มันลงมาจากที่เดียวกันหมด
มันต้องเอาห่วงยางสีชมพูอ่ะ
เออต้องเอาห่วงยางสีม่วงไงแต่ว่าสีเหลืองมันไปจอดตรงนู้นไงห่วงยางมันอยู่ตรงนู้น
เดี๋ยวเดินไปเอาไป
เฮ้ยเรามีหกคนนี่เราก็ไปสองสองได้หมดนี่